สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักของปริยวิศว์ทุกคนนะครับ วันนี้ นิยายวายเรื่อง เหยื่อของพี่เสือ หรือเสือล่าเหยื่อเดินทางมาถึง EP ที่ 25 กันแล้วนะครับ EP นี้มีชื่อว่า เด็กเนิร์ดที่ไม่ได้แปลว่าเด็กเนิร์ด นิยายวายเรื่องนี้สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โปรดติดตามรับฟังกันได้แล้วครับ ทำอะไรลงไปก็ต้องรับผิดชอบ มันก็ถูก แต่อีกฝ่ายโกรธออกไปมากขนาดนั้น คงต้องคิดหามุก ยากๆไปง้อซะหน่อยแล้ว บอกตามตรง เสือไม่เคยเห็นด้วยเลยสักนิด เรื่องที่จะให้เด็กเนิร์ดของเขา เข้ามาทำงานในรัตนอนันต์กรุ๊ป จริงๆก็ไม่เคยเห็นด้วย ที่จะให้มาทำงานที่นี่ หรือที่ไหนเลยด้วยซ้ำจะบอกว่าเขามองอีกฝ่ายเป็นแค่เด็กคนหนึ่งก็ไม่เถียง ก็มันถูกไหมล่ะ น้องมันยังเด็ก จะบอกว่าไม่เชื่อใจเหรอ เปล่า วงเล็บ เสียงสูง ก็แค่หวง วงเล็บ ห่วง มากเกินไปแล้ว แต่ก็นั่นแหละ จะทำไงได้ล่ะ คนมันคลั่งรักอย่างเสือ ก็ถนัดแต่เรื่องตามใจ เช้าวันอาทิตย์ที่สดใสอย่างนี้ ถึงยังเห็นเด็กเนิร์ดของเขา มานั่งทำหน้าทำตาจิ้มลิ้มอยู่ในรถยนต์คันหรู โดยมีไพศาลเป็นคนขับรถให้ เป็นวันอาทิตย์แท้ๆ ไม่ขี้เกียจตื่นบ้างหรือไง เด็กตัวเล็กหันควับทันทีก่อนจะตอบคำถามขึ้นว่า ทีเสือยังไม่ขี้เกียจเลย ใครบอกว่าเสือไม่ขี้เกียจ เสือขี้เกียจจะตายไป แต่ก็มา ไม่ใช่หรือไงล่ะ เนิร์ดก็คงเหมือนกัน รับปากเขาแล้ว ก็ต้องมีความรับผิดชอบ ครับ เจ้าเด็ก เสือ บอกว่า อ๋อ ขออนุญาตหอมแก้มหน่อยนะครับ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วนะเสือ กว่าที่เสือ จะปล่อยตัวเจ้าเด็กเนิร์ดของเขาให้ลงจากรถไปได้ ก็เล่นเอาแก้มแทบช้ำไปเลย แผนกเอกสารของบริษัท เป็นแผนกที่คิดว่าเหมาะสมกับเนิร์ดที่สุดแล้ว ถึงจะเป็นแผนกที่มีคนอยู่น้อย และมองไปทางไหนก็มีแต่คนสวมแว่นตาหนาเตอะเหมือนกันกับเนิร์ดก็เหอะ ช่วยพี่ถ่ายเอกสารแฟ้มนี้ได้ไหมเนิร์ด อ๋อ ได้ครับพี่จูน ทันทีที่ได้รับการไหว้วาน หนุ่มน้อยก็ขานรับเสียงใส วิ่งปลูดตรงไปที่เครื่องถ่ายเอกสารที่อยู่ตรงหน้าแผนก พร้อมกับแฟ้มเอกสารสองแฟ้มใหญ่ พอไปถึงก็หยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นนานกว่าที่จะขยับตัว และเริ่มทดลองใช้เจ้าเครื่องที่ว่า เหล่าบรรดาพี่สาวทั้งหลายกับหัวหน้าแผนก ก็ยืนเฝ้าสังเกตการอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ จนกระทั่งในที่สุด เนิร์ดก็ เอื้อมมือไปจิ้มที่ปุ่มกด ด้านบน ตรงคำว่า Copy วางกระดาษลง กดเลือกจำนวน และก็กดปุ่ม Start พอเครื่องถ่ายเอกสารเริ่มทำงาน ใบหน้าหวานก็ฉีกยิ้มจนแก้มปริ ส่วนบรรดาพี่ๆก็ส่งเสียงร้องเฮกันลั่นทั้งแผนก หลังจากที่แอบลุ้นจนตัวโก่ง ทำงานเต็มวันวันแรก ก็ก๊อปปี้เอกสารได้โดยที่ไม่ต้องสอน เฮ้ เอ๊ะ มีอะไรกันเหรอครับพวกพี่ๆ ไม่มีอะไรจ้าเนิร์ด แค่หัวหน้าบอกว่า เบรกพักเที่ยงวันนี้ หัวหน้าจะเลี้ยงข้าวจ้า ไปกันเลยจ้าทุกคน เย้เย้ จริงเหรอครับ เย้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  นี่พวกเธอ ฉันไปพูดแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ นี่ กลับมาก่อน รีบไปกันเถอะเนิร์ด ช้าอดหมดนะจะบอกให้ ไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอครับ อืม และแล้วคนตัวเล็กก็ถูกพวกพี่ๆ ผลักให้ลงไปยังชั้นที่เป็นห้องอาหาร ห้องอาหารหรือแคนทีนของพนักงานออฟฟิศ มันช่าง อลังการงานสร้างอย่างกับห้องอาหารในภัตตาคารสุดหรู ดูเหมือนคนที่นี่จะชินซะแล้ว แต่สำหรับพนักงานมาใหม่อย่างเนิร์ด อย่างมาก ก็ทำงานพาร์ทไทม์ ที่เป็นได้แค่ ร้านซักรีดแถวโรงพยาบาล หรือไม่ก็เด็กส่งน้ำในร้านน้ำปั่น แถวแถวโรงพยาบาลอีกเช่นกัน แต่ที่นี่ แอร์เย็นฉ่ำอย่างกับโรงแรม5 ดาว มองแวบเดียวก็รู้ว่าคนน้องตื่นตาตื่นใจขนาดไหน นั่งตรงไหนดีเนิร์ด ตรงไหนก็ได้ครับ ในขณะที่ตอบ ร่างบางก็ยังเอาแต่ชื่นชมบรรยากาศร้านค้า ร้านอาหาร พอคิดว่าอาหารในนี้คงแพงน่าดู ก็เริ่มน่าเสีย คงแพงมากเลยนะครับพี่จูน ไม่แพงมากหรอกจ้า ราคาพนักงานน่ะ เนิร์ดแอบกระซิบถามพี่สาวที่ยืนอยู่ข้างๆแผ่วเบา ครั้นพอได้รับคำตอบก็ฉีกยิ้มหน้าบาน จากนั้น ก็ยิ่งต้องฉีกยิ้มกว้างขึ้นไปอีก เมื่อสาวๆบอกว่า หัวหน้าแผนกจะเป็นคนจ่าย เพื่อเป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่ของแผนก หลังจากที่ตัดสินใจได้ว่าแต่ละคนจะกินอะไร ก็แยกย้ายกันไปสั่งอาหารที่ตัวเองชื่นชอบ กันอย่างน่าชื่นตาบาน เสียงพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน และสนิทสนมอย่างกับคุ้นเคยกันมานานมากแล้ว เนิร์ดรู้สึกมีความสุขมากจังที่ได้มาทำงานที่นี่ และโดยเฉพาะแผนกนี้ อีกทั้งเป็นเพราะตอนเย็นหลังเลิกงานก็จะได้กลับบ้านพร้อมกันกับพี่เสือด้วย คิดมาถึงตรงนี้แล้ว เนิร์ดก็แอบยิ้มเขินให้กับตัวเอง ยังไม่เคยคิดว่าจะมีใครสังเกตเห็น เด็กเนิร์ดคนนี้ไม่เคยเอะใจเลยว่าจะมีใครเฝ้ามองดูเขาอยู่ตลอดเวลา ชอบกินลูกชิ้นไหมเนิร์ด อ่ะ พี่ให้ ชอบครับ อะ ให้เนิร์ดเหรอครับ ขอบคุณครับหัวหน้า เรียกพี่ก็ได้ไหม พี่ก็มีชื่อนะ อ๋อ แล้วพี่ชื่ออะไรเหรอครับ พี่เขาชื่อพี่ตั้มจ้ะ โสดสนิท จริงใจ เงินเก็บเยอะ <laughs> จูน เบาได้เบา นี่จูนชมนะคะหัวหน้า <laughs> ปกติเจ้าเด็กก็เป็นคนยิ้มง่าย หัวเราะง่ายอยู่แล้ว เจอพี่ๆยิงมุกใส่กันขนาดนี้ ก็หัวเราะจนเสียงหลง ถึงแม้จะไม่รู้ความหมายที่แฝงอยู่ในประโยคเหล่านั้น แต่ก็หัวเราะจนท้องแข็ง จนคนที่เฝ้ามองดูอยู่ ถึงกับเสียอาการให้กับความน่ารักของคนน้อง ดวงตากลมโตสุขใส ภายใต้กรอบแว่นสายตาหนาๆ เปล่งประกายทุกครั้งที่ได้ยินเรื่องน่าตื่นเต้น และเรื่องขนมหวานทำให้คนแอบมอง แอบยิ้มตามจนหุบไม่ลง พอนะครับ พวกพี่ๆครับ ผมหัวเราะจนคอแห้งหมดแล้ว ขอตัวไปกดน้ำก่อนนะครับ เนิร์ด เดี๋ยวพี่ไปกดให้ ไม่เป็นไรครับหัวหน้า ไม่เป็นไรครับพี่ตั้ม พี่เลี้ยงข้าวพวกเราแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวผมมานะครับ เนิร์ดเดินตรงไปที่ตู้กดน้ำ สาวๆมองตามน้องพร้อมขมวดคิ้ว เพราะพนักงานที่นี่ ไม่มีใครกดน้ำเปล่าจากตู้กดน้ำกันเลยมานานแล้ว ได้กินทั้งอาหารข้าวหวาน ดื่มน้ำเย็นๆ จนอิ่มแปร่พุงกางไปแล้ว เนิร์ดก็เดินทอดน่องกลับมาที่โต๊ะอย่างสบายใจ สบายท้อง อมยิ้มให้กับทุกอย่างที่ลงตัวสุดๆของชีวิตในช่วงนี้ จนกระทั่ง สายตาของเขาไปหยุดพักอยู่ที่ ภาพภาพหนึ่งที่ทำให้สองขานั้นก้าวไม่ออก ภาพของผู้ชาย ที่สวมชุดสูทสีเดียวกัน กับคนที่เขาเลือกให้เมื่อเช้า กำลังนั่งคอเคลียอยู่กับ ชู้รักงั้นเหรอ นั่งโอบไหล่กัน ด้วย งั้นเหรอ หรือไม่ใช่ ใคร ช่วยบอกที ไอเสือมันร้าย พึมพำออกมาอยู่คนเดียว ก่อนจะกด กัดริมฝีปากล่างจนแทบเลือดซิบ พร้อมกับควักเอาโทรศัพท์มือถือออกมากดเบอร์โทรออก ในขณะนั้นเลยในทันที รับช้า น้ำเสียงแผ่วเบาที่แทบจะกลายเป็นความเยือกเย็น บ่นกับตัวเองในขณะที่มองอีกฝ่ายที่ยังคุยไป ยิ้มไปกับคนตรงหน้า กว่าจะล้วงเอามือถือออกมาจากกระเป๋ากางเกงได้ ชักช้า พี่ขอตัวแป๊บเดียวนะครับ ตามสบายครับพี่ถา ฮัลโหล ว่าไง <laughs> เสียงเปลี่ยนไปเยอะ ไม่ยอมพูด ให้คนที่อยู่ใกล้ๆ รู้ว่าใครโทรหางั้นเหรอ ร้ายกาจมาก เสือ เนิร์ดมีแฟนใหม่แล้วนะ เขาเพิ่งมาจีบเนิร์ดวันนี้เอง เนิร์ดชอบเขามากเลย เขาแบบ เป็นผู้ใหญ่มาก น่ารักมากเลยอะ ฮะ อะไรนะ ถ้าอย่างนั้น เรื่องของเราก็อยู่ไหน เนิร์ดประทับใจในตัวของเขามากเลย เนิร์ด อยู่ไหน <laughs> เจ้าเด็กของพี่ถาตัดสายทิ้งเลยในทันที พร้อมกับยกยิ้มเยาะหยันที่มุมปากเล็ก ก่อนจะเดินกลับไปหาพวกพี่ๆที่โต๊ะอาหาร เนิร์ด ไปกดน้ำนานนาน อ๋อ ดื่มน้ำล้างปากนะครับ งั้นเรากลับแผนกกันเลยดีไหมคะ นั่นสิคะ แต่เนิร์ดยังไม่อยากกลับเลยอะครับ มีที่ไหนที่น่าสนุกกว่าโรงอาหารไหมครับ เนิร์ดอยากไป ที่ยังไม่อยากกลับแผนก เพราะรู้ว่าอีกคน คนคนนั้น คงกำลังตามหาตัวเขาอยู่แน่ๆ ปล่อยให้หาตัวซะให้เข็ด แต่ใครจะรู้ว่าคนอย่างถารัตนอนันต์นั้นหูไว ตาไว สายตา กว้างไกลดุจภูผา ท้องฟ้า และมหาสมุทรซะจนน่าขนลุก เพราะเพียงแค่ไม่กี่อึดใจ ร่างสูงก็มาปรากฏตัวใกล้ๆซะแล้ว เนิร์ดมองเห็นคนพี่ ในขณะที่เดินปรี่ เข้ามาทางพวกเขาพอดี พี่ตั้มโสดอยู่หรือเปล่าครับ ตัวเล็กพูดพลางเอื้อมมือไปสัมผัสที่หลังมือของอีกฝ่ายแผ่วเบา พร้อมกับรอยยิ้ม ที่แสนหวาน อ๋อ ใช่ครับ ดีจังเลยนะครับ 5 4 3 2 1เนิร์ด กลับบ้าน ท่านประธาน เสือตรงดิ่งเข้ามากระชากแขนเล็กของเจ้าเด็กมัธยมต้นจนสุดแรงให้ลุกขึ้น ถึงแม้ว่าจะเจ็บจนใจแทบขาด เนิร์ดไม่ร้องออกมาเลยสักแอะ เปลยสายตามองอีกฝ่ายอย่างเยือกเย็นไร้ซึ่งอารมณ์บ่งบอกอาการใด ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลย เสือจะกลับแล้วเหรอ งั้นก็กลับไปก่อนได้เลยนะ เพราะเนิร์ดยังต้องทำงานต่อจนเลิกงานน่ะ เนิร์ดอยากรับผิดชอบต่อหน้าที่ ร่างสูง กลัดฟันข่มอารมณ์โกรธ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ เรียกว่าอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน มัน ใช่ไหม เขากัดฟันพูดพร้อมกับชี้นิ้วไปทางหัวหน้าแผนกของคนน้อง พร้อมกับตั้งคำถาม ใครเหรอครับ นี่พี่ตั้ม หัวหน้างานของเนิร์ด เขาเป็น หัวหน้าแผนกเอกสาร แล้วมันอยู่ไหน ถามว่ามันอยู่ไหน หมายถึงใครเหรอครับ ไอ้คนที่เป็นผู้ใหญ่ ที่ดูน่าประทับใจคนนั้นไง คนไหนเหรอครับ แถวเนี้ย มีคนแบบนั้นด้วยเหรอครับ อ๋อ ถ้าจะหมายถึง คนที่พามากินข้าว แล้วก็นั่งโอบไหล่กันไปด้วย เห็นอยู่ทางนู้นนะครับ <laughs> เสือหลุดคำออกมาแค่คำเดียว เมื่อตอนที่คนน้อง โชว์รูปที่ถ่ายไว้ได้จากระยะไกล ถึงแม้จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ก็เห็นได้ชัดว่า เป็นตัวเขาเอง กับ นาวิน ที่ตอนนี้ กำลัง ดำเนินแผนการในการง้ออีกฝ่ายอยู่ แต่มาเจอแฟนเด็กตัวจริงงอนเข้าให้ซะแล้วในตอนนี้ เจ้าเด็ก พอแล้วครับ พี่ยอมแล้ว
เนิร์ดจะไปทำเลซิน
<laughs> เลสิกเปล่าครับหนู โอ้อย่าถอดแว่น อย่าถอดแว่น อย่าถอดแว่นออก ใส่ไว้ใส่ไว้
จะไปวันนี้เลย และก็เดี๋ยวนี้ด้วย พี่ตั้มครับ เนิร์ดขอลางานครึ่งวันนะครับ
เนิร์ด พอแล้วครับ พี่ยอมแล้ว เสือวิ่งตามคนน้องที่เดินสเปะสปะไปติดๆ เพราะไม่ได้สวมแว่นสายตา ที่สั้นจนเหยียดเลข400เกือบจะชนนั่นชนนี่ คนพี่ก็บังเอาไว้ ถึงแม้จะถูกเด็กเนิร์ดของเขา ผลักไสไล่ส่งสักแค่ไหนก็ตาม
ไปให้พ้น อย่าคิดว่าคนอย่างเนิร์ดจะใจอ่อนง่ายๆนะ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 25 เด็กเนิร์ดที่ไม่ได้แปลว่าเด็กเนิร์ดจริงๆด้วยแหละ เจ้าเสือที่ว่ามันร้าย มันจะร้ายสักแค่ไหนกันเชียว ก็แค่ คนข้างรักคนหนึ่งก็เท่านั้นเอง โปรดติดตามรับฟัง ตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ที่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินครับ